สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่ในลอนดอนกัน แล้วก็จะพามาทัวร์ในโซนของ UCL นะครับ University College London วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ เรียกว่ามีเจ้าถิ่นมาพาเราทัวร์ด้วยนะครับ นั่นก็คือน้องกาโต้แล้วก็น้องแพนเค้กเรามารู้จักน้องคร่าวๆกันก่อนเนาะน้องกาโต้เนี่ยจบจาก Harrow Bangkok ส่วนน้องแพนเค้กเนี่ยจบจาก Roedean School นะครับซึ่งเป็น boarding school ที่ UK ทั้งคู่ตอนนี้เรียนป.ตรีอยู่ที่ UCL เนาะปี 2 ส่วนทั้งสองคนนี้เรียนคณะอะไรมหาลัยเป็นยังไง ยกหน้าที่พาทัวร์ในคลิปนี้ให้กับน้องทั้งสองคนเลยแล้วกันนะครับ น้องกาโต้กับน้องแพนเค้ก นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องพาทัวร์แล้วก็แอบแวะสัมภาษณ์น้องๆกันนิดนึงได้ข่าวว่าทั้งสองคนนี้เป็นแบบคนดังแถวนี้ด้วยปะ
อ๋อไม่น่าใช่
กาโต้เลยค่ะ
ใช่ปะ
ครับ
กาโต้กาโต้ดัง
ใช่ปะ
ไม่น่าใช่ครับ
กาโต้ดัง
นั่นแหละครับ เดี๋ยวให้น้องพาทัวร์แล้วเดี๋ยวไปคุยกับน้องกัน เดี๋ยวระหว่างเดินไปเดี๋ยวเรามาให้น้องๆแนะนำตัวกันดีกว่า
ชื่อแพนเค้กนะคะ เรียนอยู่ปี2คณะpsychology ค่ะ
กาโต้ Econ ปี2ครับ
สรุปแล้วเราดังจริงไหม
ไม่จริงครับ
<laughs>
<laughs> ดังในด้านไหนครับ
เรื่องดีอะเรื่องดีๆมีไหมแบบดัง
อ๋อ
ไม่ค่อยมี
ไม่น่าใช่ เอออันนี้เราอยู่กันที่หน้า Science Library นะครับก็ เด็ก UCL สามารถมาใช้ได้ทุกคนไม่ได้จำเป็นต้องเรียน Science หรืออะไรครับ
แสดงว่าที่นี่ห้องสมุดเยอะเลยสิใช่ปะ
เยอะครับเยอะแล้วก็ ค่อนข้างคนแน่นเพราะว่า UCL เป็น มหาลัยที่มี คณะค่อนข้างหลากหลายกว่ามหาลัยอื่นครับแล้วนักเรียนก็จะเยอะกว่าที่อื่นครับ
อ่า โอเค
ตรงนี้นะคะที่อยู่ข้างหลังก็คือเป็น Student Center นะคะ Student Center ก็คือเป็นพื้นที่ที่ให้เด็กมา ทำอะไรก็ได้เลยแบบว่ามาทำงานกับเพื่อนมาแบบว่าเจอเพื่อนสังสรรค์กันไม่ก็ส่วนใหญ่ก็ต้องทำงาน <laughs> มาทำงานมาพูดคุยกันอะไรอย่างงี้ก็มี Silent Study Room ที่เราต้อง book ห้องbook ที่นั่งมาก่อนแล้วก็มาจองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ช่วงสอบก็จะคนเยอะมากก็ต้องจองที่ล่วงหน้าเยอะ
อืม เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วง ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบน้องๆว่าเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างพวกคอร์สเรียนที่เราเรียนอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ชีวิตที่ UCL ดีไม่ดียังไงพูดเลย
เรื่องเรียนใช่ไหมคะ
ใช่เอาเรื่องเรียนก่อนเลย
โอเคก็ถ้าเรื่องเรียนจริงๆ คอร์สแต่ละคอร์สมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะค่อนข้าง flexible แบบว่า
อืม
วันหนึ่งก็อาจจะเรียนแค่ชั่วโมงนึงแต่บางวันก็อาจจะแบบว่าหลายชั่วโมงได้
อืม
ก็มันก็มีเวลาให้เราแบบว่าได้ทำอย่างอื่นไป join society อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่พอเข้ามหาลัยแล้วเราต้องแบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะแบบว่าต้องมานั่งทำงานด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแบบว่านั่ง catch up เรียนอะไรพวกนี้เองเพราะบางทีเข้าไปเราก็อาจจะไม่ค่อยได้รู้เรื่องขนาดนั้น เราต้องมาแบบว่านั่ง catch up lecture นั่งอะไรพวกนี้เองมากกว่า ซึ่งถามเพื่อนคอร์สอื่นๆเขาก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่แค่คอร์สหนูเนาะคนอื่นก็เป็น
อืมก็คือต้องอ่านล่วงหน้าก่อนไปเรียนแล้วก็ตอนไปเรียนก็ต้องจด
ใช่
แล้วก็เรียนเสร็จก็ควรกลับมาจดอีกรอบครับ
ก็ใช่ ใช่ก็คือต้องค่อนข้างขยันนะคะ
อืม
ส่วนชีวิตใน UCL ก็ UCL ถือว่ามีแบบว่า society ให้เข้าเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆ แบบว่า
อืม
มวยไทยก็มีกีฬานี่มีทุกวันกอล์ฟตีแบดเทนนิสมีหมดเลยค่ะ
อ่า
หรือว่าจะเป็นถ้าไม่ใช่กีฬาก็จะมีแบบว่ามี baking มีพวกชมรมอะไรเยอะมากเลยพวกล่าสุดเห็นมี
อืม
introvert society ด้วย
แล้วเขาไปทำอะไรกันอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ไม่ได้จอย
ไปนั่ง นั่งมองหน้ากัน
น่าจะนั่งคุยกันครับ
น่าจะนั่งคุย
อ๋อ
<laughs> แบบว่าใครใครเป็น introvert ก็จอยได้
นั่งสบตากัน อื ม
แล้วส่วนเรื่อง career หรือว่าเรื่องอนาคตอะไรพวกนี้ UCL ก็มีให้ปรึกษาว่าแบบว่าอนาคตจบไปแล้ว you จะไปทำงานอะไรมีเขาก็มีแบบว่า professional มาให้ปรึกษากับเราได้ถ้าเราเครียดอะไรพวกนี้ค่ะ
อือหือ
ใช่ก็ถือว่าค่อนข้างดี
ก็ไม่ค่อยเหงานะครับ UCL เพราะคนไทยเรา ค่อนข้างเยอะ น่าจะเยอะที่สุดในลอนดอนแล้วประมาณ300คนครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ถ้ารวมปอโทด้วยใช่ไหม
ใช่ปอโทปีนี้น่าจะประมาณ60-70คนครับ แล้วก็มีน้องปีหนึ่งมาเรื่อยๆ ก็ทำเลที่ตั้งก็ค่อนข้างโอเค
อืม อยู่โซนโซนหนึ่งกลางโซน
อยู่กลางเมืองครับ แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้พลุกพล่านจนเกินไปแถวนี้ก็จะเป็นเหมือนมีมหาลัยอื่นพวก SOAS แล้วก็มีพวก เบิร์กเบก
Birkbeck
เบิร์กเบก
AA เออ
AA ก็จะอยู่ย่านนี้หมดเลยก็จะมีแต่นักเรียนครับ
อ่า
แต่ ก็ถ้าแบบจะไปโซโหไชน่าทาวน์หรือไปช้อปปิ้งก็แบบ นั่งรถอะไรอย่างงี้นั่ง bus ไป10 นาทีหรือเดินก็ได้ครับ
ทุกคนเรา proud to present นะคะUCL Education Course เป็น number 1ของในโลกนะคะ
นี
ซึ่ง่ ไม่ใช่คอร์สเรา <laughs> 10 ปีเลยนี่ตั้งแต่
ปี10 ปี
2014
Proud to present
ฉะนั้นใครจะมาเรียน education เชิญนะคะ ทุกคนตรงนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัว main library ของ UCL นะคะ ตัว library ตรงนี้ก็จะดูแบบว่าเก่าแก่ที่สุดนะคะ แบบว่ามันเป็นพื้นไม้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีที่นั่งเยอะมากค่ะ มีประมาณ 3 ชั้นอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่เด็กไทยก็น่าจะมาอ่านตรงนี้กันนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูป รูปปั้นเช็คอิน
ใช่ที่ชอบที่สุดของที่นี่
ที่ชอบของ UCL คือชอบStudent Union ที่เขามีแบบว่า ชมรมให้เราเข้าแบบว่าหลากหลายมากแบบว่า
อืม
พวกสปอร์ตอะไรเงี้ยเราไม่ต้องเก่งก็ได้เราอยากไปเรียนเขาก็แบบว่ามีคอร์สเป็นแบบว่ามีครูมาสอนเราเลยว่าแบบถ้าเราอยากไปเริ่มเล่นกอล์ฟอะไรเงี้ยเราก็ไป
อืม
weekly ก็ได้เขาก็จะมีครูมาสอนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบเขา
อืม
support ดีมากๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพวก mental health เราเขาก็จะมี คนที่มาคุยกับเราได้หรือว่าพวกถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าจบแล้วเราจะทำงานอะไรอะไรเงี้ยเขาก็มีคนมา support เราตลอดเลยเราจะไปเข้าชมรมเพื่อแบบว่าดูว่าเราชอบอะไรก็ได้เขาก็จะมีเป็น mentorship program อะไรอย่างงี้ให้เราเข้าได้เยอะมากเลยค่ะ
สำหรับผมส่วนตัวแล้วชอบอยู่ในตัวเมืองอยู่แล้วครับแบบก็ได้เจอเพื่อนๆเยอะแล้วก็ถ้าให้ผมไปอยู่นอกเมืองพวกแบบเขียวๆอะไรอย่างงี้ก็อาจจะไม่ใช่แนวเท่าไหร่
แสดงว่าชอบสุดก็คือ location
ก็ด้วยครับมันมีอะไรให้ทำเยอะครับแล้วก็ location ก็ค่อนข้างโอเค
ถ้าเกิดสมมุติว่าพูดถึง UCL คิดว่า เหมาะกับใครแล้วก็ไม่เหมาะกับใคร
หนึ่งเลยก็ต้องเหมาะกับคนที่ชอบอยู่ในเมือง
อืม
เหมือนเด็กกรุงเทพอะไรเงี้ยชอบอยู่ในเมืองเพราะว่า
อ่า
มันค่อนข้างมีความวุ่นวายอยู่ค่ะแบบว่าคนพลุกพล่านเยอะอะไรอย่างงี้ถึงไม่จะไม่ใช่เด็กมหาลัยก็ตามเขาก็จะแบบมีวนๆอยู่แถวนี้เพราะว่ามันอยู่ในเมืองมากๆเลยอะค่ะ
อืม
คนที่เหมาะก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบในเมืองอาจจะชอบความสงบก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับ
อืม
UCL ขนาดนั้นอย่างกาโต้นี่ต้อง UCL เท่านั้นเลยค่ะ
อืม
ก็ค่าครองชีพก็ค่อนข้างแพงกว่านอกเมืองในอังกฤษด้วยครับก็ต้องเตรียมตัวมาดีๆต้องทำอาหารเป็นครับอันนี้สำหรับทุกคนที่มาเรียนอังกฤษอยู่แล้วครับก็ควรจะฝึกทำอาหาร
อ่า อืม พูดถึงความเป็นอยู่แถวนี้หน่อยแบบว่าสะดวกสบายไหมร้านอาหารไทย
โอ้ร้านอาหารไทยเยอะมากเลยค่ะแบบว่าจริงๆร้านอาหารที่โซโหมันมีไชน่าทาวน์ก็จะมีร้าน
อืม
Asian ร้านอะไรเยอะหมดเลยเราเดินจาก campus UCL ประมาณแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เดินถึงแล้วค่ะหรือว่าเราจะนั่งบัส10นาทีอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็จะ
อืม
save ค่าคือพออยู่ในเมืองเราก็จะ save ค่า tube อะไรพวกนี้ไปเนาะเพราะว่าเราเดินเอาหมดเลยหรือว่านั่งบัสมันก็ถูกกว่า
อืม อืม
tube อะค่ะ
มีแบบเพื่อนๆหรือว่าเราทำพาร์ทไทม์ไหมที่นี่
มีนะครับมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก
มี
เพื่อนที่ ร้านอาหารไทยอะครับบางคนก็ทำวันหนึ่งบางคนก็ทำ2
อืม
วัน
ซึ่งมันอยู่ในลอนดอนมันหาง่ายกว่าอยู่แล้วเนาะ
ก็น่าจะมีโอกาสหาได้ง่ายกว่าครับเพราะร้านคนไทยที่นี่ค่อนข้างเยอะเลย
อืม
ใช่ครับ
ใช่พอเป็นร้านอาหารไทยเหมือนเขาก็น่าจะคนไทยเขาก็ใจดีมั้งคะแบบว่าเราก็ไปแบบว่าเอออยากมาสนใจทำอะไรงี้แล้วมันก็จะมีแบบว่าพวกเพื่อนที่เขาทำแล้วแล้วเขาก็อาจจะจบไปแล้วพอรุ่นน้องเขามาเหมือนเขาก็
อืม อืม
refer กันต่อๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าจะทำง่ายกว่า
อ่า
ก็ใครที่อยากได้ การศึกษาที่ดี แล้วก็อยากได้แบบว่าอยู่ตรงกลางลอนดอนเลยอยากเจอเพื่อนๆ
อืมอืม
มีจริง UCL มีหลายชาติเลยนะคะ จีนญี่ปุ่นมีทุกชาติเลยจริงๆ
ได้
ใครอยากเจอเพื่อนใหม่ๆ
อืม
อยาก up skill อังกฤษอะไรอย่างนี้ หรือคิดถึงบ้านเราก็มีไทย Society นะคะ ที่คอยรับทุกคนอยู่ก็
อย่างเราสองคนอยู่ไหมอยู่ในไทย Society ป่ะเนี่ย
อยู่นี่เป็น committee เลยค่ะใช่ใช่
อยู่ครับก็
อุ้ย
จะมีจัดงานคนไทยแบบรวมตัวหรือแบบไปทำกิจกรรมด้วยกันทุกๆเดือนเดือนหนึ่งก็แบบบางเดือนก็มีหลายครั้งนะครับ
อ๋อ ก็ที่เขาบอกว่าเราดังก็คือดังในด้านนี้นี่เอง
ใช่ใช่อาจจะใช่
เป็นด้านที่ดีปะเนี่ย
<laughs>
ก็ด้านที่ดีครับ
<laughs> เป็นด้านที่ดี
อาจจะเป็นด้านดีๆ
ด้านที่ดี ใช่
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ จองหอกับ Mango จองได้ทุกโซน ทุกเมือง หอในหอนอกอพาร์ตเมนต์ service มีปัญหาติดต่อได้ตลอด Special Request ต่างๆ อยากได้ห้องชั้นไหนมุมไหน
อย่างใครที่เรียน UCL Imperial หรือมหาลัยอื่นในลอนดอน อยากได้หอดีๆ ใกล้มหาวิทยาลัย เราจัดให้ได้หมดครับ
และที่สำคัญคือไม่โดนโกง1,000,000%จะไปเรียนกับ Mango หรือไปเรียนเองให้พี่ๆ Mango ช่วยดูแลหอให้นะครับ
ขอบคุณทั้งสองคนมากวันนี้พามา
ได้
ได้ค่ะ
ทัวร์
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ